สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวัน วันละสองตัว วันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ ก็ช่วงนี้ลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วนะ สนใจติดไปโนก็ติดกับเราได้นะครับ โปรโมชั่นเยอะมากครับ โปรโมชั่นดีด้วยนะครับ มาทีเด็ดเราพรีเมียร์ลีกนะเตะกันข้ามปีใหม่กันเลย <laughs> พรีเมียร์ลีกนะ วูฟแฮมตันนะ เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ วูฟก็อยู่ในสิบแปดตารางคะแนนนะหนีตกชั้นนะอยู่โซนล่างเลยครับ ส่วนแมนยูก็ดีวันดีคืนนะ ของเทนฮากไม่ธรรมดานะฮะ ผลงานช่วงหลัง หก เกมล่าสุดแมนยูชนะเหนือกว่าครับ สี่ เกม แล้วก็แพ้เกมเดียวต่อวูฟแฮมตันนะครับ โดยรวมแล้วแมนยูเหนือกว่าราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกนะ เดี๋ยวเช็คราคาตอนหลังอีกทีนะ ไปดูสถิติก่อน เดี๋ยวเช็คราคาให้สามราคาเลย วูฟแฮมตันนะครับ หก เกมหลังล่าสุดก็ ผลงานดีนะ ดีขึ้นเยอะเลยนะ แพ้เกมเดียวเท่านั้นครับ ต่ออาร์เซนอล ชนะไป สี่ เกม ชนะเอเวอร์ตัน ชนะจิลลิงแฮม อุ่นเครื่องชนะคาร์ดิฟ แล้วก็มีเสมอเอมโปรี มีชนะลีดครับ ผลงานดีนะช่วงหลัง บวกไป สาม เสีย สาม ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ฟอร์มในบ้านวูฟตัน หก เกมหลังล่าสุด ในบ้านชนะ สาม แพ้ สาม นะครับ แล้วก็บวกไป สอง เกม เสีย สี่ เกม ในบ้านไม่ค่อยดีนะ แต่ฟอร์มมันใช้ได้ แต่บวกไม่ค่อยดี แมนยูไนเต็ด หก เกมหลังล่าสุด ผมขอตัดอุ่นเครื่องออกก่อน ประมาณ แปด เกม ก็ถือว่าผลงานดี อุ่นเครื่องแพ้หมดเลยนะ ก็เลยไม่นับ แต่ถือว่าผลงานในลีกหรือผลงานบอลถ้วยในเกาะอังกฤษถือดีมากนะครับ รวมกันแล้วชนะไป ห้า แพ้เกมเดียวนะ บวกดีด้วยครับ บวก ห้า เสีย หนึ่ง นะ ฟอร์มเกมเยือน หก เกมหลังล่าสุดผมเอาอุ่นเครื่องออกก็ถือว่าแพ้เกมเดียวต่อแอสตันวิลล่า ชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง บวกดีด้วยนะครับ บวกไป สี่ เกมแล้วก็แพ้ สอง เกมเท่านั้นนะครับ เสีย สอง เกม เปอร์เซ็นต์การบวกค่อนข้างสูงเลย total ยอดเยือนก็ดีนะ เกมเยือนใช้ได้นะครับ ผมคิดว่าวันนี้แมนยูน่าเชียร์นะ บอลแม่งกำลังมานะ ราคาตอนนี้ไม่ใช่ครึ่งลูกแล้ว <laughs> ราคาครึ่งคุบลูกนะ ได้เต็ม ครึ่งลูกได้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะ ราคาปปอได้ หนึ่งจุดห้าแปด ปอได้น้อยมากนะครับ วัดใจเลย อยู่แมนยูครึ่งลูกครับ มีโอกาสเก็บใช้ได้ เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ รับทรัพย์ฮะ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่พรีเมียร์ลีกเวลนะครับ เป็นแอร์บัสเปิดบ้านพบเดอะนิวเซนต์นะครับ เดอะนิวเซนต์อยู่อันดับหนึ่งบนตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกเวลเลย ส่วนแอร์บัสอยู่อันดับสิบสองนะครับ ผลงานคู่นี้ หก เกมหลังล่าสุดเจอกันมานะ เป็นเดอะนิวเซนต์เก็บชัยได้ทั้งหมด หก เกมหลังเลยนะฮะ ฟอร์มดีมากทีมเยือนนะ แอร์บัส หก เกมหลังล่าสุดแม่งชนะเกมเดียวแพ้ไปห้านะ แต่เป็นบอลรองให้ตังค์นะครับ เกมนี้ โอ้เนี่ย เจอเดอะนิวเซนต์อัดไป เจ็ดศูนย์ เกมล่าสุดอะนะ วันที่ ยี่สิบหก นะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เออไปจะโดนอีก นะก็แต่ถือว่าเป็นบอลรองที่บวกดีนะรองเขาสองลูกครึ่งครบสามสองลูกครึ่งเงี้ยได้ได้ตังค์หมดเลยฟอร์มไม่ดีแต่บวกดีมากนะ ฟอร์มในบ้านหกเกมหลังล่าสุดชนะเกมเดียวแพ้ห้าแต่บวกสองเสียสามอ่ะไม่น่าไม่น่าเกลียดเลยนะ มาดูเดอะนิวเซนต์กันหน่อย หกเกมหลังล่าสุดไม่แพ้ใครเลยชนะสามเสมอสองบวกสองเสียสามอันนี้อันนี้ชนะฟอร์มดีนะแต่ไม่ค่อยบวกนะครับต่อเยอะจริงๆไม่ถึง ส่วนเกมเยือนของเดอะนิวเซนต์ก็ชนะสามเสมอสามไม่แพ้ใครเลยนะ ฟอร์มดีด้วยนะครับบวกสองเสียสองแล้วก็เจ้าหนึ่งนะถือว่าห้าสิบ ห้าสิบเดอะนิวเซนต์แม่งดูดีกว่าแหละนะราคาเปิดมาเท่าไหร่วะเนี่ย ราคาเปิดมาน่าสามสี่ลูกนะเดี๋ยวผมเช็คให้ ก็ก่อนเตะก่อนเตะนะอยากลุ้นอยากเชียร์ก็มาเช็คราคากันอีกทีนะตอนนี้ราคา พรีเมียร์ลีกเวลเดอะนิวเซนต์ยังไงเปิดนะครับก่อนเตะสักชั่วโมงมาดูกันผมคิดว่าน่าต่อมาสามลูกอ่ะ <laughs> สามสี่ลูกนะก็ต่อได้เดอะนิวเซนต์คิดว่าเก็บใช้ได้นะครับจัดได้เลยเดอะนิวเซนต์ที่เด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้ผมคิดว่าแมนยูชนะได้นะแต่ราคาฟอร์มมันน้อย หนึ่งจุดห้าแปด นะต่อแม่งครึ่งลูกวัดใจเลยรับทรัพย์เลยนะครับชนะมาส่วนคู่ที่สองเดอะนิวเซนต์ดูดีกว่าเยอะนะคู่นี้ต้องเช็คราคาก่อนเตะสักชั่วโมงนะหรือว่าสักสิบห้านาทีนะเปิดแน่นะก็ไม่พลาดตามกันมาได้ยังไงสนใจช่วงนี้นะครับมีลิงก์รับทรัพย์นะถ้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกอยู่หรือว่าสมัครเข้าใหม่เนี่ยมันสามารถนำลิงก์ตรงนี้ไปสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับเอาไปแปะตามช่องทางมีเดียต่างๆได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ